ครับมาดูคลิปนี้นะครับคลิปไซเบอร์10ชิวนะครับเป็น4 Channel นะครับสำหรับท่านที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับไซเบอร์10ชิวนะครับสภาพสวยๆนะครับ ราคาบ้านๆนะครับ 29,000 บาทนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ สำหรับวาเทคนะครับ ทางเช่นวาเทคนะครับ2,400 RMS นะครับ 2,400 RMS นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ วาเทคนะครับ 2,400 นะครับแล้วก็วาเทค 3,600 RMS นะครับ สภาพสวยๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ และก็ Power Amp นะครับ Vatech 14D นะครับขออภัยนะครับ Vatech Cyber นะครับ10 ชิวนะครับ4 Channel นะครับสำหรับท่านที่สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับไม่ว่าจะเป็น Vatech 2004 RMS นะครับแล้วก็ 3,600 RMS นะครับก็เชิญแวะชมแวะฟังเสียงได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ครับต่อเนื่องนะครับ มาเลยนะครับของ NPE เหมือนกันนะครับเป็น รุ่นใหม่นะครับ 2002 Pro นะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับในราคาตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็น NPE เหมือนกันนะครับเป็นรุ่น C 2002 ยอดฮิตเลยนะครับตัวนี้นะครับ C 2002 ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับสำหรับ อยู่ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นของ NPE เหมือนกันนะครับเป็นรุ่น C 1800 นะครับราคาอยู่ที่ 7,800 บาทนะครับ 7,800 บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ C 1800 นะครับต่อมาก็เป็น NPE เหมือนกันนะครับเป็นรุ่น C 1500 นะครับอยู่ที่ 7,000 นะครับผมรุ่นนี้นะครับแล้วก็มาต่อมานะครับเป็นรุ่น NPE เหมือนกันนะครับ XL 1800 นะครับราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ และก็ Power Amp นะครับ เป็นของทาร์ปนะครับ เมกา 9002 นะครับราคาบ้านๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ราคานะครับ เริ่มต้นที่ 27,500 บาทนะครับ เมกา 9,200 นะครับ เป็นของทาร์ปนะครับสำหรับท่านที่สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ สำหรับท่านที่สนใจ นะครับ ก็ แวะมาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สินค้าราคาประหยัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนนะครับเทคโน MA 10,000B นะครับ เทคโน 10,000B นะสินค้าใหม่ๆเลยนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ ราคาอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ ท่านที่สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ แล้วก็เป็นอะตอมนะครับ 3,200 นะครับ ของทาร์ปนะครับ ราคาอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ iPower 5,000 นะครับของทาร์ปนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น Power Amp เหมือนกันนะครับ เป็น Power i 6,000 นะครับ ราคาอยู่ที่ 23,000 บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจ ในคลิปนี้นะครับ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ Power Amp นะครับ หลายๆรุ่นนะครับจำรุ่นเลยนะครับ ไซเบอร์ 10 ชิวนะครับ ก็แวะมาชมและฟังเสียงได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ